Marshall MG50 FX ตู้กีตาร์พลังเสียงกระหึ่มมันแน่ครับงานนี้เป็นแอมป์ประเภท Solid State ด้วยดอกลำโพงขนาด 12 นิ้ว 8 โอห์มกำลังขับ 50 วัตต์ 4 Channel ลงตัวทั้ง Clean และ Crunch และ Overdrive อีก 2 Channel นะครับ Foot Switch เพื่อปรับ Channel ได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องใช้มือ มีเอฟเฟกต์สมบูรณ์แบบนะครับ ทั้ง Reverb Effect Delay Chorus Phaser และ Flanger พิเศษคือมีปุ่ม Damping ป้องกันการสั่นตัวของลำโพงนะฮะ ช่วยให้เสียงเบสเด่นขึ้นมาได้ แผงควบคุมมีปุ่ม Gain Control Volume มีปุ่มปรับ Equalizer 3 ย่าน ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ น้ำหนักก็ไม่เกิน 20 กิโล สวัสดีครับ น้องเปิ้ลจากบริษัทสาย AV Sound System นะครับตอนนี้ก็จะนำท่านมาสัมผัสกับตู้กีตาร์นะครับของ Marshall MG 50 FX นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่า ตู้กีตาร์คุณภาพมาตรฐานนะครับ สินค้าโปรนะครับ สินค้า professional นี้นะฮะก็มีอะไรบ้างนะครับ เชิญมาใกล้ๆเลยครับคุณกรณ์ ครับก็ อันนี้เป็นปุ่ม gain นะครับ สัญญาณขาเข้านะครับ gain นะครับ แล้วก็จะมี control bass นะครับ control middle นะฮะ Marshall ใช้คำว่า middle นะครับ กลางนะฮะ แล้วก็ treble ครับแหลมนะครับ ก็มีสวิตช์ให้เลือกนะครับ มี clean มี crunch นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ปรับ reverb นะฮะนี่นะครับเรียก reverb นะครับ control reverb นะครับนี่ก็จะเป็น volume นะครับเป็น volume ขาเข้านะครับเป็น แล้วก็ตามด้วย effect นะครับมี effect ให้เลือก นะครับ delay นะฮะการหน่วงเวลานะครับ อันนี้จะเป็น master volume นะครับ master volume แล้วก็จะมีแจ็คหูฟังนะฮะนะครับเป็น line out เป็น 3.5 มิลลิเมตรนะครับ line out ครับ ครับผมมี tuner มี damping นะครับมี store อันนี้จะเป็น power ก็เป็นด้านหลังนะครับเป็น AC power นะครับ foot controller นะฮะ นะครับเป็นแจ็คนะครับ แจ็ค phone นะครับ อันนี้ลำโพงนะฮะต่อลำโพง ครับ มี return มี send นะครับ MP3 line in นะฮะสามารถต่อ MP3 ได้นะครับ ฟังเพลงได้ นี่คือด้านหลังของ Marshall ครับ MG 50 FX โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ